แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่องเจ้าของหัวใจ ตอนที่ 15 เปิดเทอมสอง หลังจากวันนั้น เรื่องทุกอย่างดูเงียบหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องการติดสัตว์อีก และต่างก็ปล่อยให้อเดลกับเคิร์ตดำเนินชีวิตไปตามโชคชะตาทว่าความลับก็ยังคงถูกเก็บงำ เคิร์ตยังไม่รู้ความจริงว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ แม้เจ้าตัวจะเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในตัวเองแล้วก็ตาม ที่โรงเรียน เวลา 7:45 น.วันนี้เปิดเทอมพี่เคิร์ตตื่นเต้นไหมครับ เสียงสดใสของอเดลดังขึ้นจากทางด้านหลัง พลางเร่งฝีเท้าให้มาเดินเคียงข้างกับเคิร์ตพร้อมรอยยิ้มมุมปากที่เป็นเอกลักษณ์ ก็ตื่นเต้นนะ แต่ไม่ใช่เพราะเปิดเทอมหรอก เคิร์ตตอบเสียงขุ่นก่อนจะก้มมองมือตัวเอง รอยยิ้มบางๆ ซ่อนอยู่บนใบหน้า เขาหยุดเดินชั่วขณะ หันไปสบตากับใบหน้าหล่อคมของอาเดล หืม แล้วพี่ตื่นเต้นเพราะอะไรล่ะครับ คำถามนั้นเปล่งออกมาด้วยความสงสัย ใบหน้าสดใสของอาเดลเปลี่ยนเป็นแววห่วงใยอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำไมนายต้องมาเดินจับมือฉันด้วยล่ะ คนอื่นเขามองกันเต็มไปหมดแล้วนะ เคิร์ตว่าเสียงดุเบาๆ แววตาฉายความอึดอัด เมื่อรู้สึกถึงสายตาของผู้คนรอบข้าง ทำไมล่ะครับ พี่เคิร์ตเป็นของผมนี่นะ ผมแค่อยากให้คนอื่นรู้ จะได้ไม่มีใครมายุ่งกับพี่อีก น้ำเสียงของอเดลมั่นคง พร้อมกับกำมือของเคิร์ตแน่น ดวงตาเป็นประกายแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจน แต่มันเกินไปนะอเดล พอเห็นสายตาคนอื่นที่มองมาแล้ว มันทำให้ฉันอึดอัดนะรู้ไหม เคิร์ตวุ่นวายใจ มือไม่รู้จะทำยังไงดี แต่สุดท้ายก็ยังกำมือของอเดลเอาไว้แน่น เหมือนอย่างที่อเดลทำกับเขาในตอนนี้ ถ้างั้นก็เอาใบหน้ามาซุบอกผมสิครับ อเดลยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะดึงใบหน้าของเคิร์ตเข้ามาแนบชิดกับอกของตนเองอย่างอ่อนโยน ทำอะไรของนายเนี่ย เคิร์ตหน้าแดง พยายามดันตัวออกด้วยความตกใจ แต่ท่าทางก็ยังเต็มไปด้วยความลังเล ในขณะนั้นเองก็เดินมาเห็นภาพตรงหน้าเขาอย่างจัง เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ โคดี้หยุดเดิน กวาดตามองก่อนจะชี้ไปที่อเดลกับเคิร์ตด้วยสีหน้าตื่นเต้น ดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เห็นแล้วล่ะ เซล่าเหลือบตามองตามนิ้วของโคดี้ สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย เกิดอะไรขึ้นวะ เสียงเธอเงียบลงทันที ขณะสายตาจับจ้องสถานการณ์เบื้องหน้าอย่างไม่กระพริบ ตั้งแต่ตอนที่ไอ้เคิร์ตหลงป่า มันก็โดนพ่อกักบริเวณไม่ใช่เหรอ โฮปเสริมขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง เหมือนช่วยขยายภาพในหัวของทุกคนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นสิ โคดี้ตอบด้วยความตกตะลึง แล้วพวกมันไปแอบสนิทกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย น้ำเสียงของเซล่าเต็มไปด้วยความสงสัยปนความไม่อยากเชื่อ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง แสดงถึงความตกใจอย่างชัดเจน หรือว่าวันนั้น วันที่พวกมันหลงป่า โคดี้พูดพลางยกมือขึ้นมาจับปลายคาง ครุ่นคิดอย่างจริงจัง ขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปยังอเดลกับเคิร์ตไม่วางตา อีกทางด้านหนึ่ง มิลเลอร์ยืนอยู่ข้างครูซ สายตาจับจ้องไปยังอเดลและเคิร์ตด้วยอารมณ์ที่ปะปนกัน พี่เคิร์ตของกู เสียงของเขาเจือความน้อยใจ น้ำเสียงแผ่วลงพร้อมกับสายตาที่ไม่สบอารมณ์ มึงไม่ต้องเสียใจไปหรอก ครูซพยายามปลอบ แต่แววตากลับแฝงรอยขบขันเล็กน้อย ไอ้อเดลมันหล่อนี่หว่า เขากลั้นยิ้มขณะพูด พร้อมกับยักไหล่เบาๆ รู้ดีว่าคำพูดนี้อาจจะทำให้มิลเลอร์โมโห สงสัยพี่เคิร์ตจะโดนมันตกเข้าแล้วล่ะ มุมปากของครูซกระตุกยิ้มอย่างหยอกล้อ แม้ไม่ได้ตั้งใจให้เพื่อนเจ็บปวดก็เถอะ มึงหุบปากไปเลย มิลเลอร์ตอบกลับทันควันด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด กูกำลังเสียใจอยู่นะเว้ย น้ำเสียงของเขาสั่นไหว และเผยความเจ็บปวดออกมาชัดเจน หัวใจของเขาเหมือนกำลังแหลกสลาย พี่เคิร์ตไม่เคยชอบมึง ครูซพูดอย่างตรงไปตรงมา พลางถอนหายใจราวกับรู้ดีว่าเพื่อนตัวเองเข้าใจแต่ไม่ยอมรับ กูรู้ มิลเลอร์ยิ้มเจ็บปวด พยายามยอมรับความจริง แต่ความผิดหวังก็ยังคงอยู่ไม่จางหาย มึงไม่ต้องย้ำก็ได้ เขาพูดเสียงเบาก่อนจะเบือนหน้าหนี พลางขวนมือไปมาอย่างคนที่ไม่รู้จะระบายความอึดอัดใจยังไงดี ตัดกลับมาทางด้านเคิร์ตกับอเดล รีบไปห้องเรียนกันดีกว่า เคิร์ตพูดพลางยิ้มเขิน ก็ได้ครับ รอยยิ้มของอาเดลเปล่งประกายไปด้วยความสุข เขามองเคิร์ตด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม ห้องม.6/1 อ้าวสวัสดีวันเปิดภาคเรียนที่สองนะครับทุกคน เสียงของอาจารย์แม็กซ์เวลล์ดังชัดเจนก้องกังวานดังทั่วทั้งห้องเรียน ทุกคนในห้องเรียนต่างยิ้ม และพร้อมใจกันทักทายกลับด้วยน้ำเสียงสดใส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์แม็กซ์เวลล์
อาจารย์แม็กซ์เวลล์ บรรยากาศในห้องเรียนอบอวลไปด้วยพลังงานสดชื่น และความตื่นเต้นในวันเปิดเทอม พักเที่ยง โรงอาหาร อีเคิร์ตมึงมาไม่รอพวกกูเลยนะ โคดี้บ่นขึ้นมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดนิดๆโทษทีว่ามึงกูรีบนะ เคิร์ตตอบพลางหัวเราะแห้งๆ รีบไปกินข้าวกับแฟนเหรอวะ เซล่าพูดยิ้ม พร้อมแซวเข้าเต็มเปา มึงรู้ได้ไงวะ เคิร์ตถึงกับสะดุ้งเหมือนโดนจับโป๊ะ กูยังไม่ได้บอกพวกมึงเลยนะ สวีทกันสักขนาดนั้น ทั้งโรงเรียนเขาก็รู้กันหมดแล้ว โฮปพูดเสียงสบายๆจนเคิร์ตอดยิ้มไม่ได้ มึงไม่ต้องพูด ใครๆเขาก็ดูออกปะวะ เออ ก็จริงอะ เคิร์ตยกมือเกาหัว รู้สึกทั้งอายทั้งอึดอัดนิดๆ ไหนเล่ามาสิ เซล่าตาเป็นประกาย อยากรู้รายละเอียด ไม่ใช่ว่ามึงโดนพ่อกักบริเวณอยู่เหรอ โคดี้แสยะยิ้มเจ้าเล่ห์แอบไปกุ๊กกิ๊กกับน้องอเดลตอนไหนวะ จริงๆ มันก่อนหน้าที่กูหลงป่าอีกนะ เคิร์ตพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง กูคุยกับน้องเขาก่อนที่จะไปทริปซะอีก แต่ตอนที่ไปเที่ยวพวกมึงทะเลาะกันไม่ใช่เหรอ เซล่ายังคงงงอยู่ ก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะแสดงว่าวันนั้น คือแฟนทะเลาะกัน โคดี้ถามพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์จะว่างั้นก็ได้มั้ง เคิร์ตยิ้มเขินๆกับคำหยอดนั้น ทำไมมีอะไรไม่บอกพวกเราวะ โฮปแอบไม่พอใจเล็กน้อย ขอโทษว่ะกูเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องเขาจะชอบกูจริงไหม ตามจีบถึงบ้านขนาดนั้น มึงยังจะคิดเยอะอีกเหรอ เซล่าเอ่ยแซว แต่ตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วไง เคิร์ตพูดเบาๆ สายตาหันหลบทุกคนด้วยความเขินอาย แล้วทำไมพวกมึงเปิดตัวแรงกันจังวะ โฮปแกล้งแซวต่อ พ่อมึงไฟเขียวแล้วเหรอ ก็ไม่นะ เคิร์ตตอบอย่างแผ่วเบา แล้วมึงกล้าได้ไงวะเนี่ย โคดี้อุทานอย่างตกใจเมื่อรู้ว่าเคิร์ตกล้าฝ่ากฎเหล็กของพ่อได้ขนาดนั้น กูหนีออกจากบ้านไปอยู่กับอเดลนะ เสียงเคิร์ตแผ่วเบาแฝงความเศร้าในใจ พ่ออยากให้กูกลับบ้านนะ แต่ก็ไม่พูดอะไรเลย ไม่ด่าไม่บ่นสักคำ เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่ง สีหน้าครุ่นคิด กูก็งงเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่ากูก็ว่าพ่อไปเยอะเหมือนกัน พูดแรงไปนิด สายตาเขาเศร้าลงเมื่อคิดถึงเรื่องที่พูดกับพ่อ พูดแล้วก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันนะ แต่น้องอเดลก็เป็นผู้ชายเหมือนพวกเรานี่หว่า โฮปพูดด้วยสีหน้าเป็นกังวล พ่อมึงไม่ว่าเหรอ ไม่รู้วะพ่อกูไม่พูดอะไรเลย เคิร์ตตอบเบาๆ น้ำเสียงเริ่มหวั่นไหว เงียบแบบนี้กูนี่แหละที่เริ่มกลัว เขาฝืนยิ้มเจือนๆ ปกติถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ พ่อกูน่าจะขังกูไปแล้วอะ ก็ใช่ไง มึงเคยโดนขังมาแล้วนี่นา เซล่าพูดขึ้น แล้วนี่เรื่องใหญ่กว่าครั้งนั้นอีก แต่พ่อมึงกลับไม่ทำอะไรเลย เธอขมวดคิ้ว สีหน้าดูไม่สบายใจ นั่นแหละ กูก็รู้สึกไม่ค่อยดี โฮปถอนหายใจ พลางแสดงอาการเครียด ไม่ใช่ว่าพ่อมึงกำลังวางแผนทำอะไรเงียบๆอยู่หรอกนะ กูก็กลัวอยู่เหมือนกัน เคิร์ตตอบเสียงสั่นนิดๆ ความวิตกกังวลฉายชัดบนใบหน้า แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ เฮ้ย ไอ้หน้าหวานมาแล้ว โฮปเปลี่ยนเรื่องทันทีเมื่อเห็นอเดลเดินเข้ามา เลิกเครียดกันสักทีเถอะ น้องหน้าหวานของอีเคิร์ตหิ้วข้าวมาเต็มถาดเลยว่า เซล่าเบิกตากว้าง มองไปที่อเดลอย่างตกตะลึง น้องเขาซื้อข้าวมาเผื่อพวกเราปะเนี่ย ใจดีสุดๆ อย่าเพิ่งดีใจไป เคิร์ตเอ่ยท้วง นั่นไม่ใช่ของพวกมึงนะ เป็นของน้องเขาเองทั้งหมดเลย ทั้งหมดนั่นเลยเหรอ โคดี้อ้าปากค้าง มองถาดข้าวด้วยตาโต ใช่ น้องอเดลกินข้าวมื้อละ5 จาน ทุกคนเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะระเบิดออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจ เพราะดูจากใบหน้ารูปร่างที่ฟิตเปรี๊ยะขนาดนั้น ใครจะไปคิดว่าอเดลจะกินเยอะขนาดนี้ แน่ใจนะว่านั่นคือกินจริงๆ เซล่าถามย้ำเสียงสูง ยังไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่คนอ้วนเลยนี่หว่า แล้วทำไมกินเยอะขนาดนั้น โฮปเสริมด้วยความสงสัย แต่น่ารักจัดอะ มีเพียงโคดี้ที่ยังยิ้มหน้าบานราวกับได้เจอไอดอลในฝัน กูเห็นคนหล่อทำอะไร ก็น่าเอ็นดูไปหมดแหละ ข้าวของพี่มาแล้วครับ พี่เคิร์ต เสียงอ่อนโยนดังขึ้นจากอเดลที่เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่สดใส ขอบใจ เคิร์ตรับถาดข้าวอย่างปลื้มใจ หัวใจฟูจนแทบยิ้มไม่หุบ รีบกินกันเถอะ ครับ อเดลพยักหน้า ยิ้มให้เหมือนทุกอย่างในโลกนี้เป็นเรื่องดี ดูมันสิ พ่อผัวมาแล้วลืมพวกกูหมดเลย โคดี้แกล้งทำเสียงตัดพ้อ ตาโตอย่างเล่นใหญ่ เคิร์ตยิ้มเขินๆ รู้ตัวว่าโดนแซวเข้าเต็มๆ